สวัสดีจ้า สำบายดีพี่น้อง ฮัลโหล 大家好 嚟食呢個沙律蠔嘅 ก็จะมากิน呢個 จะมากิน呢個ยำหอยนางรมค่ะพี่น้อง ทำตะกี้นี้แล้วนะคะ ก็จะมากินยำหอยนางรมค่ะ เห็นไหมคะ ยำหอยนางรมแซ่บๆ จ้าพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ กระเถิบไปก่อน มากินจ้ะ มีผักสลัดนะคะ หอยนางรมตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไม่ได้ทำตัวเล็กนะคะ ทำตัวใหญ่ค่ะ ไปซื้อหอยนางรมกับหอยนางรมของญี่ปุ่นมาค่ะ เป็นแช่แข็งนะคะ ทีนี้ล้างให้สะอาดแล้วไปลวก แล้วก็มากินค่ะ เดี๋ยวจะกัดพริก โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ยำหอยนางรมจ้า ใส่พริกเข้าไปด้วยนะ พริกแห้งนะ แซ่บมากพี่น้อง อร่อยมากค่ะ อร่อย น้ำยำแซ่บมากเลยจ้ะ เดี๋ยวขอพริกขี้หนู พริกขี้หนูด้วย พริกกินพริกแห้งเข้าไปแล้วอร่อย ขอใส่พริกขี้หนูเข้าไปด้วย เสียดายไม่มีสะตอ ไม่มีกระถินจ้ะ อร่อย อร่อยมากค่ะ ขอพริกอีกหน่อยนึง แซ่บมากเลย น้ำยำอร่อยมาก ถึงเครื่องถึงรสเลยนะคะ รสชาติแซ่บมากเลยพี่น้อง ถ้าเราใส่เครื่องถึงนะ มันจะอร่อยจ้ะพี่น้อง แซ่บมากเลยจ้า เปรี้ยวๆ หวานๆ มันๆ ใส่หอมเจียวเข้าไป มันจะออกมันๆ หน่อยๆ อร่อย ขอตะไคร้หน่อย แซ่บมากพี่น้องเอ้ย อร่อย ใส่ใบสะแหน่เข้าไปด้วย ขอพริกสดอีกหน่อยนึง อร่อยมาก ขอหอมด้วย ใส่หอมเข้าไปด้วย เนี่ย มาจ้าพี่น้อง อร่อย ขอทั้งพริกสด ทั้งพริกแห้ง สะใจไปเลย แซ่บมากเลยจ้าพี่น้อง ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งนะ นะเข้าปากแล้วนะ กินแล้วนะ เข้าแล้วนะ เข้าปากแล้วนะ อร่อยมาก อร่อยที่สุดเลย หอมพริกทอด เคี้ยวเข้าไปมันออกจะมันๆ เผ็ดๆ มันๆ นี่ใส่ละ ใส่สะแหน่ มีสะแหน่ด้วย ขอพริกทอดอีกเม็ดหนึ่ง ขอพริกขี้หนูด้วย ขอตะไคร้ ใส่เข้าไปครบเครื่องเลยนะจ๊ะ อร่อย นี่จ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าพี่น้องมา มา อร่อย มาทีนี้เอาครบเครื่องเลย ทุกอย่างครบเครื่อง ครบรส ขอสะแหน่ด้วย โอ้ยแซ่บ ว้า เผ็ด ใส่พริกกินพริกป่นไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันเผ็ด เผ็ดตะไคร้ เผ็ดตะไคร้ เผ็ดหัวหอม แล้วก็พริกสด แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งทอดเข้าไปด้วย นี่ พริกแห้งทอดนะจ๊ะ มาเลยจ้า มาที มาเลยค่ะ เข้าปากเลยนะคะ แซ่บจนพูดไม่ถูกจ้ะพี่น้อง โอ้ยอร่อย อร่อยมาก เคี้ยวโดนพริกทอดนะยิ่งอร่อยยิ่งมัน โอ้ยอร่อยแซ่บ มา ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งมา มาลุยกันทีนี้ สะใจไปเลย มาจ้ะ คำโตๆนะคะตัวหนึ่งนะคะตัวใหญ่นะคะหอยนางรมตัวใหญ่มากเลยนะจะบอกให้นะ ซื้อมาถุงหนึ่ง หอยนางรมของญี่ปุ่นแพงมากนะจ๊ะ โอ้ยแซ่บ อร่อยมาก กินพริกแห้งไปกี่เม็ดแล้วเนี่ย เริ่มเผ็ดแล้วนะ ต่อด้วยพริกแห้งอีกตามเคย ตามด้วยตะไคร้ คำโตๆไปเลยพี่น้อง มา มามามา มาเด้อพี่น้องมา โอ้ยแซ่บสะใจ อร่อยมาก เดี๋ยวไปซื้อสดๆมายำ ทีนี้ยำแบบสุกแล้วนะ ก็ทีหลังก็จะกินแบบยำสดๆนะคะแต่ก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่เพราะมันดิบนะ หอยนางรมดิบอะหอยนางรมมาดิบๆอะไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่หรอก เพราะว่ากลัวมันมี เชื้อรามีอะไรนี่ไงมีพยาธิมีอะไรเนี่ยคำโตๆพี่น้องมา เห็นไหม เริ่มเผ็ดแล้วนะ แซ่บมาก โดนพริกกี่เม็ดแล้ว ว้าเผ็ด มา มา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  ลุย ขอแบบเต็มเต็ม เครื่องทุกอย่างครบ โอ้ยอร่อย <laughs> เพิ่งจะยำเป็น ที่มาฮ่องกงเพิ่งจะยำครั้งแรกนะหอยนางรมเนี่ยนะ ส่วนมากก็จะยำหอยแมงภู่ หอยตลับก็จะยำพวกนี้ แต่หอยนางรมเนี่ย ที่มาอยู่ฮ่องกงเป็นครั้งแรกที่ยำนะ แต่อร่อยมาก มาจ้าพี่น้อง ตามมาติดๆจ้า คำหนึ่งก็พริกเม็ดหนึ่งอ่ะ อร่อย อร่อยมาก คำโตๆจ้ะ โอ้ยเผ็ด มา คำโตๆไปเลย สะใจไปเลย อร่อยมากแซ่บพี่น้อง ตัวเล็กก็อร่อยนะ ตัวเล็กนะ หอยนางรมตัวเล็ก หอยนางรมตัวเล็กก็ยำต้องยำแบบสดแต่ถึงจะอร่อยกว่านี้นะ มันจะมีความรสชาติของความสดอะความสดของหอย อันนี้หอยเนี่ยเอาไปลวกแล้ว มันจะไม่มีความสดของหอยนะ แต่ว่ายำเนี่ยมันอร่อย มาคำโตๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยยำแบบนี้นึกถึงมะม่วง <laughs> นึกถึง อยากจะกินไอ้ยำปลาสามรส ใส่มะม่วงซอยเข้าไปเพราะว่าน้ำจิ้มได้แซ่บมากเลยจ้ะ แซ่บ อร่อยสุดๆ นึกอยากจะกินยำปลากรอบ ยำปลาช่อนเนาะ ปลาช่อนทอดกรอบๆนะ เอามายำ ใส่มะม่วงซอยเข้าไป เพราะน้ำเนี่ย น้ำยำเนี่ย แซ่บมากเลยจ้ะ น้ำยำเนี่ย ครบเครื่องครบรสนะ แซ่บมาก เขี่ยพริกออกก่อน เริ่มเผ็ดแล้ว โดนไปหลายเม็ดละพริกอะ ทั้งพริกสด ทั้งพริกแห้ง ทั้งพริกป่น ทั้งตะไคร้ พริกสดเข้าไป อร่อย เหลืออีกสองคำ ขอคำโตๆ อร่อยมาก คำโตๆไปเลยสะใจ เหลือตัวสุดท้าย อร่อย แซ่บมาก อร่อยมากค่ะ คำสุดท้ายนะ เผ็ดแล้วจ้ะ เผ็ดออกร้อนไปหมดแล้ว มาคำสุดท้าย เหลืออีกนิดนึง เหลือเครื่อง จะกินเครื่อง กินหมดแล้วจ้ะ หมดแล้ว อร่อยมาก แซ่บ อร่อยไม่ผิดหวัง เผ็ดสุดๆ ทั้งตะไคร้ ทั้งหอมซอย ทั้งพริกป่น พริกขี้หนูซอย พริกแห้งทอด โอ้ย ครบรส เผ็ดสุดๆ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แค่นี้จ้ะ บ๊ายบาย